เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ตอนนั้นผีกล้วยไม้สิง ปลูกกล้วยไม้ อันนี้ไอยเลศนะคะ ซื้อมาสามกรัมร้อยแล้วก็ปลูกปลูกปลูกเยอะเลย ตอนนั้นป่วยไง ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ ก็เลยปลูกกล้วยไม้นะคะ คลายเครียดได้แบบ สุดยอดเลยอะ ตอนนั้นเครียดมากป่วย แล้วหมอบอกว่าไม่มีทางรักษา ไม่มียา รอตายอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คลั่งนะคะ แสดงว่าเนี่ยเขาใกล้ดอกแล้วนะคะ คลั่ง คลั่งสั้นค่อนข้างจะแพง ตอนนั้นซื้อโลละแปดร้อยมั้ง ก็ซื้อมาไม่เยอะหรอกค่ะ ก็เลือกเนาะ อันนี้ กะเล่ทุกๆ สังเกตได้ว่า อยู่ตรงนี้คลั่งปกติเขาจะชอบแดดนะคะ แต่ต้นนี้เขาสมบูรณ์มากเห็นไหม เพราะว่าเขาอวบมากเขาก็เลย มีดอกให้ทั้งๆที่เขาไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่นะคะ เนี่ยอวบ กว่าจะโตนะคะ แต่อันนี้เขาโตแล้วเนาะ แต่อันนี้เขาแบบมาเล็กๆ ติดกับไม้ไว้ อันนี้ อันนี้คือ ผักกระสังนะคะ อันนี้กะเลเขาก็มีดอกเรื่อยๆ ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเขาหรอก กะเล มีเมล็ดใหญ่ๆ อันนี้เอื้องคำเขาดอกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้นเล็กก็จะโตคลั่ง ต้นนี้เขาก็ให้ดอกทุกปี คลั่ง กะเรนะคะ อันนี้ต้นเฟิร์นวันนั้นไม่ช้ำ แสดงว่าเขาโอเคไม่เป็นไร ไม่ช้ำเท่าไหร่ ไม่มีใบหัก ไม่มีใบหักเลย ก็โอเค ใช้ได้เอื้องคำ มัจฉานะคะ นี่ให้ดูนี้ค่ะ เนเตอร์นะคะ นี่เนเตอร์ สวยงามหอมมากนะคะ เขาหอมมากๆเลยนะคะเนี่ย หอม สวยหอม เขาสมบูรณ์เนี่ยเนี่ย ต้นเขาสมบูรณ์เขาก็ไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ โดนแดดน่าจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรอดูไอยเลศเนี่ยค่ะ ไอยเลศเขาก็ยังไม่ผลิแต่ว่าถ้าทางภาคเหนือเขา ดอกกันหมดแล้ว แต่ที่นี่ยังเพราะว่าชลบุรีเนาะ อันนี้ก็กะเล แยกแยกแยกมาปลูกนะ เยอะไปหมด อืม ไอยเลศยังไม่มีวี่แววนะคะ